จำกัดเรื่องของคนนะครับจะอาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีความจำเป็นจริงนะครับเช่นกลุ่มกลุ่มคนที่อาจจะไปเล่นการพนันนะครับหรือกลุ่มคนที่จะไปสนับสนุนเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งหน่วยในพื้นที่ก็คงจะคัดกรองเหล่านี้นะครับแต่ว่า สำหรับ ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังยังเจ้าหน้าที่ยังพิจารณานะครับ สามารถที่จะเข้าออกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านได้ ค่อนข้างห่วงใยนะครับในเรื่องของ กลุ่มนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ต้องการที่จะเดินทางเพื่อมาเข้ารับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะต้องมีการเข้าออกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะคนชรานะครับซึ่งตรงนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกได้ได้เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับไปที่ไปที่หน่วยในระดับพื้นที่นะครับต่อไปในส่วนของในขั้นที่สองเนี่ยจะเป็นลักษณะของการควบคุมเรื่องเวลานะครับอาจจะกำหนดช่วงเวลามีการกำหนดช่วงเวลาอาจจะไม่ได้เปิดตลอดหรือเวลาเดิมที่เปิดอยู่นั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่ยาวคราวนี้อาจจะสั้นนะครับให้มีความจำเป็นจริงนะครับเท่านั้นนะครับหรือไม่อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของบางจุดที่ไม่จำเป็นนะครับหรือบางจุดที่ มีการ กระทำผิดกฎหมายบ่อยๆนะเช่นการ ลักลอบนำเข้าสินค้าอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้อาจจะมีการพิจารณา ปิดบางจุดไปนะครับที่ไม่จำเป็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงคำนึงถึง การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของพื้นที่ชายแดนนะครับและมาตรการสุดท้ายเลยเนี่ยคงจะเป็นมาตรการก็คือปิดทุกจุดตลอดพรมแดนนะครับ ซึ่งตรงนั้นเองก็ถึงแม้ว่าขณะนี้กองทัพบกได้ได้มีคำสั่งนะครับให้หน่วย สามารถดำเนินการได้แต่อย่างไรก็ดีก็คงในมาตรการต่างๆเนี่ยคงจะต้องมีการประสานกับหน่วยทุกๆระดับอยู่เหมือนเดิมนะครับครับผมมีอยู่สี่มาตรการในวันนี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็น มีอีกหนึ่งคำถาม
จากบางกอกโพสต์นะครับผมขอสอบถามกระทรวงการต่างประเทศนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วว่า เจ บี ซี ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะการประชุม เจ บี ซี
มีครับ มีครับ ขอบคุณครับ ถามว่า เจ บี ซี ยังมีอยู่ไหม คำตอบคือมีครับ อย่างที่ผมได้แถลงในในแถลงข่าวผมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรายังคงประสงค์แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีการประชุม เจ บี ซี ตอนนี้ก็ schedule ไว้ที่ วันที่ สิบสี่ เดือนนี้นะครับ ก็